เอาพี่น้องเรื่องการทหารก็ให้พี่ๆทหารจัดการกันไป ตัวนี้แสงแรงมากครับผมฉายกลางวันเลยกลางวันไม่กลางวันดูเอานะครับรีวิวจะต้องแบบนี้นะครับไม่มีหมกเม็ดนะ แสงดีมากตัวนี้ สามพันสามร้อย ลูเมนสภาพเครื่องสวยมากอันนี้จากโน้ตบุ๊กอันนี้ฉายจอจริงดับไฟไม่ต้องพูดถึงครับจอขนาดหกเมตรมืดมืดแปดเมตรผมว่าฉายได้นะขอให้แต่มืดอ่ะ สวยมากดูเครื่องครับขาวจั๊วะนะครับนี่อันนี้เป็น นี่ดูเครื่องครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า ครับพี่น้องตัวนี้ ได้มาอีกหนึ่งเครื่องสดๆร้อนๆใครที่สนใจทักมาตัวนี้ราคาไม่แพง สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทบริการจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับสวยมากนี่ใครจะเอาไปฉายคาราโอเกะฉายหนังทำห้องดูหนังดูบอล หรือว่าจะฉายจอขนาดแปดเมตรนี่ขอให้มืดสนิทผมว่าฉายได้แน่นอนแต่เอาจริงๆอ่ะ สักหกเมตรแล้วกันจะได้สู้แสงกันหน่อยเนาะนี่ครับผม สภาพนี้เลยสวยๆเลยนะครับและดูพี่น้องนี่ ไม่มีจกตาครับให้เห็นกันชัดๆเลยว่าฉายกลางวันนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับแสงแรงมากตัวนี้ รับประกันครับผม ที่แถมให้ไปก็จะมีเป็นกระเป๋า รีโมทสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็จะเป็นสายนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งทั่วประเทศ โคตรแรงอ่ะแสง